ทุกคนครับวันนี้เราจะคุยคู่ที่อัปเดตจากคู่นี้ครับ Endorphin Speed สี่ กลายมาเป็น Endorphin Speed ห้า เป็นเป็นรองเท้ารองท็อปที่ผมชอบที่สุด ชอบอีกแล้ว ชอบกับ Boston สิบสาม อีก จริงๆ Boston สิบสาม ก็ชอบนะ แต่ว่า คู่นี้ตอนแรกออกมาเราเรารู้สึกว่า คือสีมันย้อนกลับไปเหมือนตัวแรกรุ่นแรกนะ สีเดิมนะ แต่ว่า performance มันมันมันดีอยู่แล้ว มันเทียบกับ สี่เนี่ยมันดีขึ้นกว่านิดหน่อย แต่ถือว่าเป็นคู่ที่ดีอยู่แล้วนะฮะวันนี้เราจะมาคุยว่ามันเปลี่ยนแปลงอะไร แล้วก็มันน่าใช้ยังน่าใช้อยู่ไหมกับ Endorphin Speed ห้า นะครับ อัปเดตมาพอสมควร จริงๆไม่ไม่พอสมควรนะ อัปเดตมาเหมือนไม่เยอะ แต่ว่า ได้ผลที่น่าพอใจนะฮะ ไปลองมาวิ่งมาหลายหลายรอบแล้วนะฮะ หลายรอบ สี่ห้า ครั้งได้ แล้วก็รู้สึกได้ว่าเป็นรองเท้าซ้อมสำหรับทำความเร็วที่วิ่งช้าได้ อันนี้คือข้อดีของ Endorphin Speed มาทุกรุ่นเลยนะฮะ หลายคนเอาไปใช้ Endorphin Speed สี่ สำหรับวิ่ง Ultra ด้วยนะ แต่ผมคิดว่าเอาไปวิ่ง Easy กับ Speed Work เป็นรองเท้าที่กลมกล่อมมาก แต่ต้องบอกนะว่ามันไม่ใช่รองเท้านุ่มนะ ถ้าใครชอบนุ่มนะ ข้ามคลิปนี้ไปเลยนะฮะ ต้องบอกว่า Boston สิบสาม ยังนุ่มกว่าเอางี้แล้วกันนะสำหรับคนที่บอกว่า Boston สิบสาม เป็นเขียงนะอ่ะแต่จริงๆ Boston สิบสาม ไม่เขียงนะ ไอตัวนี้ไม่เชิงเขียงแต่ว่ามัน firm กว่าแล้วตอบสนองได้ดีกว่า เรามาเรื่องของสเปคคู่นี้เนาะอ่ะสเปคคู่นี้มันที่ส้นเนี่ย stack อยู่ที่ สามสิบหก เนาะตรงปลายเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบแปด ก็คือ drop แปด นะครับ แล้วก็โฟมก็ยังเป็น Power Run พี บี นะฮะ based on FIBA นะฮะ based on FIBA ก็เป็นโฟมระดับแข่งขันที่ให้ความตอบสนองแล้วก็เด้งเร็วสำหรับผมนะ คิดว่ามันไม่ได้เด้งแบบยุบตัวแล้วก็เด้งเหมือนพวก Adizero Pro สี่ ไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นเลยนะแต่เป็นลักษณะเฉพาะตัวนะต้องบอกก่อนนะว่า positioning มันคือรองเท้าตัวรองท็อปนะ มันไม่ใช่รองเท้าตัวแข่ง ก็อาจจะมีหลายคนบอก เฮ้ย Pro สี่ ดีกว่า หมายความว่า Endorphin Pro สี่ ดีกว่าแน่นอนครับ Endorphin Pro สี่ มันเป็นรองเท้าแข่ง ตัวนี้มันเป็นรองเท้าซ้อมความแตกต่างคือ Nylon Plate นะ Nylon Plate นี่แหละ นี่แหละคือความแตกต่าง และเป็นส่วนที่ทำให้การวิ่งมัน smooth ง่าย ไม่กระด้างเกินไป ไม่รุนแรงไม่แข็งเกินไป แผ่น wing เนี่ยค่อนข้างเปลี่ยนนะ wing เนี่ยของเดิมเนี่ยจะมีด้านนอกนะเห็นสีขาวๆแล้วนี่คือ wing นะ กับด้านข้างเท้าด้านในมีสองข้าง ส่วนรุ่นห้าเนี่ยจะมีแต่ด้านเท้าข้างเท้าด้านใน ส่วนข้างเท้าด้านนอกมองไม่เห็นแล้วก็กดก็ไม่เจอนะ สมมุติเรากดตรงนี้เราจะรู้สึกได้ว่าอ่ามันมี wing wing มีไว้ทำไม wing มีไว้เป็นแผ่น plate เพื่อตอบสนอง แล้วก็สร้างความมั่นคง เป็นรองเท้ารุ่นรองท็อปรุ่น Speed ที่มีความมั่นคงมากนะอ่า Boston สิบสาม ว่ามีความมั่นคงแล้ว เจอ Endorphin Speed สี่ เข้าไป วางเท้านี่เลียนเนียนกริบวางเท้าง่ายมากๆนะ แล้วก็ไอ้เทคโนโลยีมันก็คือแผ่นเป็น nylon plate เนาะแล้วก็สร้างความสมดุลเข้าโค้งอะไรปลอดภัย สิ่งที่เป็นจุดเด่นของ Endorphin Speed สี่ มาตลอดก็คือทรงรองเท้า Geometry แบบ Speed Roll Speed Roll เป็นเทคโนโลยีที่เหมือน Meta Rocker นะ shape โค้งเชิดของรองเท้าที่ทำให้การ roll เท้า lean forward ไปข้างหน้ากด lean ไปข้างหน้านิดนึงแล้วรองเท้าก็ transition ไปได้ไวนะเป็นรองเท้าที่วิ่งได้ smooth ลื่นไหลมากๆโคตรโคตรอร่อยนะในการวิ่งแล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งชัดๆเลยก็คือ upper นะ upper เนี่ยเปลี่ยนมาเป็นแบบ ตาข่ายแบบโปร่งแบบนี้เหมือนที่อยู่ใน Endorphin Pro สี่ จากเดิมเป็น mesh แบบนี้นะ อ่ะเห็นไหมฮะเนี่ย upper ที่เปลี่ยนไปนี่นี่คือ upper ที่เปลี่ยนไปนะฮะเป็นตาข่ายที่โปร่งมากๆระบายอากาศดีแห้งไว แห้งไวสุดๆเหมาะกับการใช้งานหนักแบบพวก interval speed work tempo นะ progression run ที่แบบเหงื่อเยอะๆอะไรเงี้ยอันนี้ระบายอากาศได้ดีผมลองซักแล้วแล้วก็วางทิ้งไว้ ครึ่งวันก็แห้งดีมากๆนะฮะ นะฮะแห้งไวของเดิมมันจะเป็นผ้าเมดแบบนี้ ของเดิมผ้าเมดแบบนี้ เนี่ย ซึ่งความย้วยของตัวตัวเดิมก็จะมีมากกว่านิดหน่อย นะแต่ว่าตัวนี้จะมีความ ทอแล้วก็ เนี่ยรอยต่อระหว่างของไอ้พวกเนี้ยมันทำให้ ความ flex ความยืดหยุ่นมันจะน้อยกว่าตัว มันก็จะแรปเท้าไปเลยนะแรปเท้าไป แล้วก็ อีตรงเนี้ย ตรงข้อเท้าตรงเนี้ย เวลาใส่มันพรึบเลยหางแบบนี้ ที่เราจะเจอในพวกมัก อ่า Mach Six พวก Hoka เนี่ยก็จะอยู่ใน รุ่นของ Endorphin Speed ห้า ด้วยก็ทำให้โอ้ยตรงนี้แข็ง ล็อกข้อเท้าได้ดีนะเป็นรองเท้าที่ไม่ต้องกังวลเรื่องหลุดส้นหรือความเอียงความหลุดความล้มนะ ดีมาก <laughs> ดีจริงๆนะฮะส่วน outsole นะ outsole เนี่ย ของเขาเป็น เอ็กซ์ ที เก้าร้อย Rubber เนาะ ก็ outsole เนี่ยเมื่อเทียบกับอันเดิม นิดหนึ่ง outsole เนี่ยผมว่าไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปมากนะ ส่วนเรื่องของความลื่นเนี่ย ต้องยอมรับว่ายัง run in ได้ไม่เยอะแล้วก็ช่วงที่วิ่งแล้วตากฝนเยอะๆเนี่ย ก็ยังมีความลื่นอยู่ไอตัวนี้ก็มีความลื่นนิดๆเนาะแต่ว่าถ้าเล่น Hyrox ตัวนี้โอเคมากๆเนาะไม่ลื่นนะ indoor แต่ถ้าเจอเปียกฝนเนี่ย จะมีแบบลื่นนิดๆไอตัวนี้ก็เหมือนกันจะเจอลื่นนิดๆเหมือนกันอ่านั่นคือ outsole ส่วน ทรง rocker เนี่ย เห็นไหมมันจะมาเริ่มตรงนี้ ไอ้นี่มันจะโค้งกว่าเห็นไหม โค้งแบบนี้เลย เห็นไหมเห็นความโค้งมันนะ เห็นโค้งฟืบเนี่ยมันจะเริ่มจากตรงนี้ จะเนียนกว่า มีความเนียนกว่าเห็นไหมปึ๊บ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 เนี่ย ไอตัวนี้มันจะ geometry มันต่างกันเนี่ย ถามว่าต่างกันพอสมควรไหมต่างกันพอสมควร คล้ายๆตัวที่มันอยู่ในพวก Hoka Cielo อ่ะ เนี่ย feel แบบนั้นอะ แต่ว่าได้ความ stable นะ กลางเท้าก็ประมาณนึงเนาะแต่ว่าหน้าเท้ากว้างหลังเท้ากว้างนะ ถามว่ามันพอพอกันไหมก็พอๆกันแหละ เผลอๆกว้างกว่าด้วย อ๋อไม่กว้างกว่าก็พอๆกัน นะเอาโซก็ เอามีไนลอนแผ่นไนลอน แล้วก็ไม่วิ่งตรงนี้ ก็ความมั่นคงตรงนี้ดีมากไม่ไม่ยวบอยู่แล้ว คนเท้าล้มเท้าแบนเนี่ยผมว่าเป็นรองเท้าคู่หนึ่งที่ เด็ดนะ ทรงก็สวยนะแต่ว่าสีผมว่าแล้วแต่ชอบไม่ชอบลองว่ากัน นะฮะ สิ่งที่เปลี่ยนนะสองอย่างก็คือ อีทรง Meta Rocker กับหน้าผ้าที่เปลี่ยน นอกนั้นก็ เหมือนเดิม มันก็ยังคงเป็นรองเท้าที่ วางเท้าได้ ง่าย วางเท้าแฟลตอะวางเท้าง่าย คือพอใส่คู่นี้แล้วอะไปใส่ Boston สิบสาม ก็ยังรู้สึกได้ว่า เอ่อมันมี มันมีความไม่มั่นคงมีความ มันไม่มีความเรียบของของไม่แฟลตของเท้าอะ Boston สิบสาม ก็จะมีความไม่ไม่กริบตรงนั้นอยู่บ้างนิดหน่อยแต่ว่าถ้าวิ่งจนชินแล้วก็อาจจะไม่รู้สึกอะไรซึ่งผมก็เคยเปรียบเทียบ Endorphin Speed สี่ กับ Boston สิบสอง ไปแล้วว่าสุดท้ายแล้วผม ว่า Boston สิบสองอ่ะก็วิ่งง่าย แต่ว่าเมื่อเทียบกับการตอบสนองไวอ่ะ Endorphin Speed สี่ มันมันกดติดไวกว่านะฮะ เอาล่ะ มาถึงเรื่องน้ำหนักเนาะ น้ำหนักของรุ่นห้าจะมีน้ำหนักมากกว่าเล็กน้อยนิดนิดหน่อยแทบจะไม่มี ความต่าง คือ หนักกว่านิดหน่อย สองสามเจ็ด อ่าสี่เนี่ยจะอยู่ที่ สองสามศูนย์ นะก็ถือว่าเหมือนเดิมทีนี้มาเทียบสเปคข้อต่อข้อเนาะ stack เท่ากันนะฮะสามหกกับยี่แปดโฟมเนี่ยผมรู้สึกว่าทำไม ห้ามันมีความ มันมีความหนา support กว่าเล็กๆเนาะคือพอวิ่งนานๆเนี่ย ไอ้สี่เนี่ยมันจะรู้สึก มันเจอสถานเท้าแต่ว่าห้าเนี่ยมันจะมีความ soft กว่าอันนี้ไม่ไม่แน่ใจทั้งๆที่ stack เท่ากันเนาะไม่แค่ไม่ไม่มั่นใจ Wing Nylon Plate นะก็อย่างที่บอกก็คือมีตัดด้านนอกออก Geometry Speed Roll ก็คล้ายๆเดิม แต่ว่าผมคิดว่า Transition ของตัวนี้มันมีความกลิ้งมากกว่า ส่วน Outsole ผมว่าไม่มีประเด็น น้ำหนักก็ไม่มีประเด็น ฟิตนะ ผมไซส์เก้าเหมือนกันทั้งคู่ ก็กลางเท้าเนี่ย ตัวสี่จะกลางเท้าแคบกว่าเล็กเล็ก แต่ตัวนี้จะเหมือนจะกว้างกว่านิดหน่อย เอาเป็นว่ามันเหมือนกันละกัน คือถ้าใครเท้ากว้างเนี่ยอาจจะไม่รอด ถ้าเท้าแบบว่า สอง อี สี่ อี นะอาจจะไม่รอดต้องเผื่อครึ่งไซส์หรือหนึ่งไซส์เลย แต่ผมใส่ตรงไซส์ แล้วก็ upper ใส่สบายเอ่อ wrap กระชับ ติดเท้าดี ยกเท้าดี แล้วก็เป็นรองเท้าที่แปลกมากที่เป็นรองเท้า speed work ที่ สามารถวิ่งช้าได้ เออนี้เด็ด ผมวิ่ง pace หก pace เจ็ดอะไรเงี้ย ก็ผมก็ใช้คู่นี้ เอาจริงๆผมก็ยังไม่ได้ลอง pace เร็วๆอ่ะ เพราะว่าช่วงนี้ผมแบบวิ่งช้าอย่างเดียวเลยนะ โดยใช้คู่นี้ก็ถือว่าเป็นรองเท้า เอาไปเอาไปลอง run ก็ได้นะ จริงๆแล้ว แล้วก็สำหรับคนที่จะลง Hyrox ในปีหน้า ผมว่านี่คืออีกคู่หนึ่งที่สู้พูม่าได้ ผมเอาคู่นี้ไปซ้อม Hyrox อยู่บ่อย ผมว่าสู้ได้เลย ไม่ได้มีประเด็นวิ่งเร็วได้ วิ่ง pace ห้า pace สี่อะไรเงี้ยได้สบายอยู่แล้ว แล้วก็เกาะหนึบ sled push sled pull สบายตัวนี้นะแล้วก็โดด burpee broad jump ก็มีความมั่นคง farmer carry ก็มั่นคง แล้วก็support ได้ดี ถือว่า stiff ไปทาง stiff ไม่ยวบนะ โอเคมากๆนะฮะก็สรุป character คู่นี้นะฮะก็เป็น character ที่ ถ้าจะหารองเท้าที่ทำ speed work คู่นี้คือ อันดับหนึ่งอันดับสองอะ speed work นะ สำหรับผมนะ คู่นี้คือ เด็ดจริงแล้วมันผมว่ามันเด็ดตรงโฟมที่มันไม่ยวบไม่ยวบกับ speed roll เนี่ยสองอย่างเนี้ยที่ทำให้การวิ่งมัน แล้วก็อ๋อแล้วก็ แล้วก็เท้ามันวางแล้วแบบ มัน stable มากอะ มัน stable มาก นะเป็นรองเท้ารองท็อปที่ที่ดีที่สุดในท้องตลาดณปัจจุบันนี้อ่าผมว่าดีกว่าบอสตันสิบสามแต่ว่าบอสตันสิบสามน่าจะถูกใจกว่าในแง่ของมีความ เด้ง เด้งและนุ่ม ซึ่งแปลว่าคนที่คิดว่าบอสตันสิบสาม ไม่เด้งไม่นุ่มเนี่ยมาเจอคู่นี้นี่คือโป๊กเลยนะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อน อันนี้มันแล้วแต่คนเนาะ แล้วก็คู่นี้ feeling คล้าย Mach Six feeling คล้าย Noosa Tri ที่มีแผ่นอะไอตัวนี้มันมีแผ่น Mach Six Noosa Tri ไม่มีแผ่น ตัวนี้มันตอบสนองดีมีความเด้งคืน แล้วก็กลิ้งไหล คล้ายๆ Noosa Tri แต่ว่า responsive ดีกว่า อ่า ก็แต่ก็อย่างว่าเนาะมันรองเท้ามีแผ่นไนลอนเนาะมันก็ต้องเหนือกว่านะ ก็ประมาณนี้นะวันนี้ก็คุยประมาณนี้ ตอนแรกไม่ชอบสีแล้วรู้สึกว่า สีมันซ้ำอ่ะแต่ว่าพอดูดูไปแล้วเอาแยะ <laughs> รู้สึกอุปทาน อุปทานหมู่แต่ผมจะบอกว่าสีสีอื่นๆที่มีจะตามออกมาเนี่ย ใครที่ไม่ชอบสีเก่า รอแล้วก็ผมว่าถ้าใครชอบสีเนี่ยใครชอบสีนะ ต้องชอบส่วนใครรู้สึกขอย้ำเตือนนะส่วนใครรู้สึกว่าบอสตันสิบสามแข็งนะอย่ามาคู่นี้ เพราะตัวนี้สติเอ่อ firm กว่าบอสตันสิบสามอีกนะแต่วิ่งสนุกนะ เอาจริงมันก็ไม่ได้ถึงขนาดโป๊กนะมันก็ feeling เป็นยังไงวะ อืม feeling เป็นไงช่วยช่วยบอกหน่อยว่าแต่ละคนรู้สึกยังไง เราถามก็ได้ว่าเมื่อเทียบกับคู่นั้นคู่นี้ยังไงเดี๋ยวผมจะได้ตอบคอมเมนต์แต่ผมจะบอกว่า ไม่ผิดหวังนะคู่นี้ไม่ผิดหวังเยอะ เพราะเพราะคู่นี้ผมก็เก็บนะคู่นี้เก็บไม่ไม่ปล่อยนะคู่นี้ นอกจากสีมันดีแล้วเนี่ยเออมันวิ่งดีวิ่งวิ่งดีจริงๆนะวิ่งดีจริงๆอยากให้เทียบกับคู่ไหนลองบอกมานะนี่คือ Endorphin Speed ห้า นะฮะรอสีใหม่นะสวยแต่ถ้าใครชอบสีนี้ก็จัดได้เนาะ ราคาก็ไม่แรงนะเป็นรองเท้ารองท็อปที่ โอเคมากๆนะ ยืนหนึ่งเป็นรองเท้ารองท็อปที่ยืนหนึ่งนะกล้าพูดได้นะกล้าพูดรองเท้ารองท็อปรองท็อปตัวรองท็อปที่ยืนหนึ่ง โอเค